โสภาวันโตโมมะสุขังภวันตุโย พุทโธเมตตาบุญครั้งนี้เป็นบุญหลุดพ้นเป็นบุญมงคลเป็นบุญเกิดผล ลูกหลานญาติโยมทุกคนผู้จิตเลื่อมใสผู้ใจศรัทธาผู้มีนามชื่อว่า ข้าพเจ้านางสมรัตน์อาจวิไลของลูกของหลานบริวารทั้งหลายได้ถวายข้าวปลาอาหารในวันนี้จงล้ำเลิศจงประเสริฐจงเกิดบารมีต่อผู้รอรับสัพเพ วันตังสุโข ปัตตยังสุขังนามาเวโลกันตาสภาวาจาตุกาโลนาสุปัตตโยนะโมภวันตุโยนังสุขตัง มะยังพันเตสังฆังปะละตโยนะโมสุกตโยนะโมสัพพตโยนะโมภวันตโย อิติปิสัตตกาโลนังสุขังภวันตังสุโขปัตตโยนะโมปาตตาตโมภวาลังพุทธาโยนะโมภวันตุยัง สุขังพลังกัญญะสมะตโยนะโมพุทโธจังตตามายังสุขังพลัง มะยังพันเต เวลานี้ข้าวปลาอาหารเครื่องอยู่ของกินได้นำมาถวายเป็นทานวันนี้ผู้จิตเลื่อมใสผู้ใจศรัทธาได้สร้างบุญกุศลถวายวันนี้นั้น ให้บุญนี้จงเกิดผลต่อผู้มีพระคุณบิดามารดาปู่ย่าตายายผู้ล่วงลับไปแล้วผู้ยังมีชีวิตก็ตามขอให้จิตใจกายธาตุสังขาร ขวัญนั้นจงเป็นขวัญที่ล้ำเลิศประเสริฐต่อลูกหลานผู้ได้นำมา วิญญาณผู้ล่วงลับไปแล้วตกทุกข์ได้ยากลำบากอยากเห็นกรรมเวรอยู่จุดไหนตรงใด จงมารับเอากุศลและผลบุญที่บุตรีบุตตาภรรยาสามี บิดามารดามาทำให้วันนี้นั้น ได้รับบุญแล้วขอให้บุญนี้จงล้ำเลิศบุญนี้จงประเสริฐบุญนี้จงเกิดอานิสงส์ ต่อวิญญาณผู้รับไปแล้วผู้รับโลกนี้ไปแล้วอยู่ณจุดใดหนใดสถานที่ไหนก็ตามวิญญาณทั้งหลายที่ตกทุกข์ได้ยากลำบากยากเข็ญไม่มีผู้ทำ